สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือ ช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลานเซียนหยูยกมือขึ้นและหนังสือก็ถูกปล่อยออกมาจากวงแหวนแห่งโชคชะตา และค่อยๆตกลงบนโต๊ะ มันค่อยๆกองรวมกันเหมือนภูเขา เราซื้อสิ่งนี้จากร้านหนังสือของดาวเทียนหลง ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ชีวประวัติ ภูมิศาสตร์ และอื่นๆ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับดาวเทียนหลัว ดาวเทียนหมาและเผ่าพันธุ์ของดาวเคราะห์อื่นๆในกาแล็กซี่ม้ามังกร มันน่าจะช่วยให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมันได้ กาแล็กซี่ม้ามังกรสามารถช่วยได้ หยานซินเหออดไม่ได้ที่จะตะลึงเมื่อเห็นหนังสือเหล่านี้ ปฏิกิริยาแรกของเขาคือปรากฏว่ามีกระดาษที่คล้ายกันอยู่บนดาวเทียนหลง และยังใช้เพื่อบันทึกข้อมูลและเนื้อหาต่างๆ ในลักษณะนี้ด้วย ปัจจุบันสหพันธรัฐโต้หลัวยังคงบันทึกข้อมูลได้มากขึ้น ผ่านเทคโนโลยีนำทางวิญญาณขั้นสูง และหนังสือกระดาษก็หายากมากแล้ว แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรจำนวนมาก มีความสำคัญเป็นพิเศษต่อความเข้าใจของสหพันธรัฐโต้หลัวเกี่ยวกับดาวเทียนหลงและแม้แต่กาแล็กซี่ม้ามังกรทั้งหมด สงครามระหว่างสหพันธรัฐโต้หลัวและกาแล็กซี่ม้ามังกรจะต้องดำเนินต่อไปและไม่เพียงแต่ในแง่ของการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงด้านอื่นๆอีกด้วย หลายครั้งสงครามบริสุทธิ์ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดทั้งสองฝ่ายจะเป็นการต่อสู้แห่งสติปัญญาและความกล้าหาญเสมอ ในการต่อสู้แห่งสติปัญญาและความกล้าหาญนี้ ใครก็ตามที่มีกำลังเหนือกว่าอาจได้รับชัยชนะครั้งสุดท้ายครองทั้งสองกาแล็กซี่และมีพลังมากขึ้น ในทางกลับกันสหพันธรัฐโต้หลัวมีความเร่งด่วนมากกว่าสำหรับทรัพยากรของกาแล็กซี่ม้ามังกร เทคโนโลยีของสหพันธรัฐกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และในปัจจุบันทรัพยากรไม่สามารถก้าวทันการพัฒนาทางเทคโนโลยีได้ สำหรับกาแล็กซี่ม้ามังกรพวกเขาเพียงแค่ยึดไว้อย่างมั่นคงด้วยข้อได้เปรียบด้านทรัพยากร ยิ่งเวลานานเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อพวกเขามากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าสหพันธรัฐจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกาแล็กซี่ม้ามังกร มาอย่างต่อเนื่อง ผ่านวิธีการต่างๆ โดยเฉพาะผ่านทางคอลเลกชันทุกประเภทในราคาที่แพง แต่ความสามารถไม่เคยดีนักท้ายที่สุดแล้ว กาแล็กซี่ม้ามังกรโดยรวมยังคงทรงพลังมากกว่าสหพันธรัฐโต้หลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของความแข็งแกร่งของแต่ละบุคคล ซึ่งทำให้ผู้ลักลอบขนของข้ามดวงดาวจำนวนมาก ไม่กล้าเปิดเผยสถานการณ์ของกาแล็กซี่ม้ามังกรมากเกินไป ดาวเทียนหลงและดาวเทียนมาได้ร่วมกันออกคำสั่งแล้ว ใครก็ตามที่รั่วไหลข้อมูลเกี่ยวกับกาแล็กซี่ม้ามังกรจะถูกจัดว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจและจะต่อสู้จนตาย และแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าข้อมูลที่หลานเซียนหยูนำกลับมาในครั้งนี้คืออะไร แต่เมื่อพิจารณาจากการแนะนำของเขาเพียงอย่างเดียว ข้อมูลก็น่าประทับใจมาก แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่ทรัพยากร แต่ก็มีความสำคัญมากกว่าทรัพยากรอีกด้วย ดี ดีมาก หากสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้ว่ามีประโยชน์ มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน แต่ข้าอยากรู้มากว่าเจ้าเข้าสู่ดาวเทียนหลงได้อย่างไร และเจ้าได้รับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร คำถามนี้ไม่ใช่แค่สำหรับข้าที่จะถามเท่านั้น กรมทหารก็จะถามที่มาของมันด้วย สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญพอๆกับคุณค่าของมัน หลานเซนอยู่พยักหน้าเล็กน้อย บ่งบอกว่าเขาเข้าใจ ผู้บัญชาการ ข้ามีจิตวิญญาณ ความสามารถของจิตวิญญาณของข้าก็คือการแปลงร่าง มันไม่มีพลังโจมตีแต่ในแง่ของการแปลงร่าง มันเทียบได้กับการดำรงอยู่ระดับเทพ ข้าได้รับมันโดยบังเอิญจากดาวเซนหลัว เกี่ยวกับต้นกำเนิดของมัน ลิงยักษ์ไททัน ราชาแห่งสัตว์วิญญาณบนดาวเซนหลัว สามารถพิสูจน์ให้ข้าเห็นได้ ถัดไป สิ่งที่ท่านกำลังจะได้เห็น คือความสามารถของมันในพื้นที่นี้ ขณะที่เขาพูดหลานเซียนโหยก็มีแสงกระพริบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และรูปร่างทั้งหมดของเขาก็เปลี่ยนไป เหมือนกับสมาชิกกลุ่มของทะเลสีน้ำเงิน คนก่อนๆหยานซินเหอ ก็เป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นกัน เมื่อหลานเซียนโหยเปลี่ยนไปเขาก็ตกใจเช่นกัน เพราะหลานเซียนโหยไม่เพียงแต่เปลี่ยนรูปร่างของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรัศมีของเขาด้วย ในขณะนั้นหลานเซียนโหยดูเหมือนจะหายตัวไปโดยสิ้นเชิง แต่มีชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินธรรมดา และพลังมีความผันผวนเทียบเท่ากับระดับของวิญญาจารย์มนุษย์ที่มี2และ3วงแหวนเท่านั้น รัศมีทั้งหมดไม่แตกต่างจากชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน ครู่ต่อมารูปร่างของหลานเซียนโหยก็เปลี่ยนไป ธาตุอวกาศรอบตัวของเขาผันผวนอย่างเงียบๆและเขาก็เปลี่ยนเป็นตระกูลโยคง เขายังคงเป็นตระกูลโยคงที่แข็งแกร่งและเปล่งรัศมีในระดับพระเจ้าสิ่งนี้ทำให้หยางชินเหออดไม่ได้ที่จะตกใจอีกครั้ง หลังจากนั้นทันทีหลานเซียนหยูก็หายตัวไปใช่ เขาหายตัวไปโดยสิ้นเชิง โดยไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยของลมหายใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบุคคลนี้ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน ด้วยความสามารถนี้คล้ายกับการล่องหน เราสามารถเข้าไปในดวงดาวหมายเลข 76 และดูการสำรวจต่างๆของศัตรูได้ มันค่อนข้างง่ายกว่าที่จะเข้าไป ในดาวเทียนหลงท้ายที่สุดตราบใดที่เราใช้ความสามารถในการล่องหนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ของดาวเทียนหลง มันสามารถเข้าไปได้ และด้วยการแปลงร่างนี้ตอนนี้ข้าได้รับตัวตนของพ่อค้าทะเลสีน้ำเงิน บนดาวเทียนหลง และสามารถรับทรัพยากรบางส่วนจากการแลกเปลี่ยนกับพวกเขาได้ ครั้งนี้ข้ายังได้รับเหรียญของพวกเขาของกาแล็กซี่ม้ามังกรพวกเขาเรียกว่าเหรียญม้ามังกร การเซนหยูไม่ปรากฏตัวแต่เสียงของเขาดังก้องอยู่ในห้องเหรียญม้ามังกรเหรียญหนึ่งบินออกมาจากจุดที่หลานเซียนหยูยืนอยู่ข้างหน้าเขาอย่างเงียบๆได้ตกลงไปบนโต๊ะ หยางชินเหอหยิบเหรียญม้ามังกรขึ้นมาและมองดูมันอย่างระมัดระวัง ในขณะที่หลานเซียนหยูค่อยๆเผยร่างของเขา เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วหยางชินเหอก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ด้วยทักษะความสามารถของเจ้า หากเจ้าไม่ได้เป็นสายลับ เจ้าจะต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ มีจิตวิญญาณที่สามารถเลียนแบบรัศมีของเทพเจ้าได้ มันชัดเจนและน่าทึ่งมาก เมื่อมาถึงจุดนี้อารมณ์ทั้งหมดของเขาเริ่มตื่นเต้นโดยไม่สมัครใจ แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าการแอบเข้าไปในดาวเทียนหลงของเขา มีความหมายอย่างไรต่อสหพันธรัฐโต้หลัวซึ่งหมายความว่า สหพันธรัฐโต้หลัวมีความสามารถในการเจาะลึกหลังแนวศัตรูได้ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับบางสิ่งบางอย่างจากดาวเทียนหลง ในอนาคตหรือการทำลายล้างดาวเทียนหลงทั้งหมด นี่เป็นไปได้ การได้รับทรัพยากรไม่จำเป็นต้องมีสงครามอีกต่อไป หลานเซนหยูพูดอย่างจริงจัง ผู้บังคับบัญชาข้าไม่ต้องการเป็นสายลับข้าอยากจะเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจรายใหญ่ของดาวเทียนหลง เรารู้สึกอย่างเงียบๆกับดาวเทียนหลง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสิ่งแรกที่ข้ารู้สึกว่าทรัพยากรของกาแล็กซี่ม้ามังกรนั้น อุดมสมบูรณ์มากจนเราไม่สามารถจินตนาการได้ ยิ่งไปกว่านั้นกาแล็กซี่ม้ามังกร ยังมีทรัพยากรมากมายที่ล้ำค่าสำหรับเรามาก แต่พวกมันไม่มีประโยชน์อะไรต่อกาแล็กซี่ม้ามังกร และมีคุณค่าต่ำสำหรับพวกเขา แต่สำหรับเรามันมีมูลค่าอย่างมาก ในทางกลับกัน ทรัพยากรที่มีมูลค่าต่ำจำนวนมากของเรา ได้กลายเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าสูงที่นั่น มีพื้นที่มากเกินไปสำหรับการดำเนินการ เราอาจได้รับสิ่งที่สหพันธรัฐต้องการ ผ่านการทำธุรกรรมทุกอย่างจะดูดี ดูสิ นี่คืออะไร ขณะที่เขาพูดหลานเซียนโหยหยิบคิดตันกงหยวนออกมาหนึ่งชิ้น แล้ววางลงบนโต๊ะทันใดนั้น อากาศในห้องประชุมทั้งหมดก็บิดเบี้ยวในทันที และความผันผวนของอวกาศที่รุนแรงมาก ดูเหมือนจะเปิดประตูสู่เวลาและสถานที่ในห้องประชุม นี่คือหยางชินเหอแทบจะกระโดดขึ้นด้วยความตื่นเต้น นี่คือคิดตันกงหยวนใช่ไหม หลานเซียนหยูพยักหน้า เขาเงยหน้าขึ้นและพูดว่าไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นชิ้นส่วนของคิดตันกงหยวนที่บริสุทธิ์มากอีกด้วย มือของหยางจินเหอสั่นเทา ในขณะที่เขาหยิบชิ้นส่วนของคิดตันกงหยวนขึ้นมา ด้วยระดับการฝึกฝน ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์เขาสามารถทำได้อย่างแน่นอน เพื่อรู้สึกถึงความผันผวนของธาตุอวกาศที่อยู่ในผลึกคิดตันกงหยวน มันดูรุนแรงมาก เซียนโหยเจ้ารู้ไหมว่าในพื้นที่ของเราคิดตันกงหยวนมีการคำนวณเป็นมิลลิกรัม แม้ว่าเราต้องการได้รับคิดตันกงหยวนจากดาวแห่งคนบาปมันก็ต้องมีราคามหาศาล ชิ้นส่วนที่เจ้ามีคือ500กรัมใช่ไหม พระเจ้า ข้าไม่เคยเห็นคิดตันกงหยวนขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน มูลค่าของสิ่งนี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงิน หลานเซียนหยูตกตะลึงและทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเอาคิดตันกงหยวนออกมาได้มาก แต่ถ้าเขารู้ก่อนหน้านี้ เขาอาจจะมอบมันให้กับสหพันธ์เป็นชุดๆ สาเหตุหลักมาจากเขายังมีคิดตันกงหยวนอีก10อัน ดังนั้น เขาจึงคิดว่าชิ้นส่วนของคิดตันกงหยวนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากกลืนน้ำลายไปเต็มปากหยางชินเหอ ก็เงยหน้าขึ้นมองหลานเซียนหยูแล้วพูดว่า เอาละพอแล้ว ด้วยคิดตันกงหยวนชิ้นนี้ ไม่ว่าเจ้าจะเคยทำอะไรมาก่อนเจ้าก็จะชดเชยมันได้ หลานเซียนหยูกระตุก มุมปากรู้สึกเป็นทุกข์เล็กน้อยจึงพูดว่า ผู้บัญชาการมันไม่ง่ายอย่างการทำบุญหรอกเหรอ ท่านก็รู้คุณค่าของสิ่งนี้เป็นอย่างดี เมื่อข้ายกให้แล้วสหพันธรัฐแสดงความขอบคุณแก่เราเท่านั้นเองเหรอ เอาละเอาละนอกจากนี้ด้วยการแสดงของทีมปีกสวรรค์33ของเจ้าในสงครามครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทุกคน ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นไปสู่ระดับหนึ่งแน่นอนว่าคิดตันกงหยวนนี้ก็มีบทบาทสำคัญมันเยี่ยมมากด้วยสิ่งนี้ที่นี่เราจะใช้มันได้ในระยะเวลาอันสั้น เราจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีการกระโดดข้ามอวกาศได้อย่างแน่นอน ด้วยเทคโนโลยีการกระโดดข้ามอวกาศความแข็งแกร่งของกองเรือของเราจะดีขึ้นอย่างมากเซียนหยู เจ้าจะได้รับคะแนนอย่างไม่ต้องสงสัย คะแนนนี้จะยิ่งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ หลานเซียนหยู ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าผู้บัญชาการมาลงมือปฏิบัติกันเถอะ เรามาแบ่งคิดตั้นชิ้นนี้เป็นชุดๆดีไหม ใบหน้าของหยางชินเหอเริ่มจริงจังทันที เอาละยิ่งปริมาณคริสตัลกงหยวนมากเท่าไหร่ผลที่ได้ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น การตัดมันออกจะทำให้ผลลดลง ซึ่งจะเป็นการสิ้นเปลืองอย่างมาก เจ้าต้องไม่ทำอย่างนั้น ไม่มีอะไรจะพูดมาก การมีส่วนร่วมของเจ้าในครั้งนี้ ข้าจะเขียนมันให้เจ้าอย่างแน่นอน ข้าไม่สามารถตัดสินใจได้ว่า เจ้าจะได้รับรางวัลประเภทใด ข้าจะรอการอนุมัติพิเศษจากสหพันธรัฐ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าประสบความสำเร็จอย่างมากในครั้งนี้ น่าเสียดายที่เจ้าใช้เวลาไม่นานในการเลื่อนยศเป็นนายพล ข้าคิดว่าข้าไม่สามารถพัฒนาเจ้าในแง่ของยศทหารได้ จริงๆแล้วหลานเซียนหยูไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรจากคริสตัลกงหยวนชิ้นนี้ ดังนั้น เขาจึงไม่เอาสิ่งอื่นๆที่เขาเตรียมไว้ออกมา จะเห็นได้จากการแสดงของหยางชินเหอว่า ชิ้นส่วนของคริสตัลกงหยวนนี้ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ทำไมต้องเอาสิ่งพิเศษเหล่านั้นออกมาอีก ทิ้งไว้ที่สถาบันการศึกษาดีกว่า ทางสถาบันการศึกษาจะแสดงความคิดเห็นอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังเป็นการดีกว่าที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญตราสัญลักษณ์บางส่วน ผู้บัญชาการข้าจะมอบสิ่งนี้ให้กับท่าน แต่ข้าอยากจะขอให้ท่านช่วยอะไรอีกบางอย่าง หลานเซียนหยูกล่าวอย่างไม่แน่นอน มีอะไรงั้นเหรอ หยางชินเหอใส่คริสตัลกงหยวนอย่างระมัดระวัง ลงในคู่มือการจัดเก็บวิญญาณของเขาจากนั้นก็ถามหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูกล่าวว่าจริงๆแล้ว เหตุผลที่ข้าสามารถระเบิดดาวหมายเลข 76 ได้สำเร็จในครั้งนี้ ก็เพราะว่าข้าใช้ทรัพยากรพิเศษบางอย่างของโรงเรียนซือไรเคอร์ของเรา ข้าไม่มีทรัพยากรดังกล่าวอีกต่อไปสำหรับอนาคตของดาวเทียนหลง เมื่อพิจารณาถึงการดำเนินการนี้ ข้าต้องการกลับไปยังดาวแม่ของข้าเพื่อเติมเต็มทรัพยากรนี้ ท่านคิดว่าจะให้ข้าลาพักได้ไหม เจ้าอยากจะกลับไปที่ดาวแม่ของเจ้างั้นเหรอ หยางชินเหอมองดูหลานเซียนหยูด้วยความประหลาดใจ หลานเซียนหยูพยักหน้าทันใดนั้น การแสดงออกของหยางชินเหอเปลี่ยนไปอย่างมาก และเขาก็สูญเสียเสียงของเขา เจ้าเด็กเหลือขอ เจ้ากำลังวางแผนที่จะนำบางสิ่งบางอย่างกลับมา เพื่อที่จะระเบิดดาวเทียนหลงงั้นเหรอ เจ้าไม่สามารถระเบิดดาวเทียนหลงได้ มันไม่ใช่แผนของสหพันธรัฐในตอนนี้ หลานเซียนหยูพูดด้วยใบหน้าที่โศกเศร้า ผู้บังคับบัญชาการ ข้าเป็นคนแบบนั้นงั้นเหรอ ทำไมข้าจะต้องระเบิดดวงดาว ถ้าข้าไม่จำเป็นจริงๆ เจ้าเป็นคนแบบนั้นแหละ หยางชินเหอพูดโดยไม่ลังเล เจ้าหมายถึงอะไรที่เจ้าไม่ต้องการระเบิดดวงดาว เกิดอะไรขึ้นกับดาวเคราะห์หมายเลข 76 เจ้าเป็นคนที่ระเบิดมันไม่ใช่เหรอ เจ้าไม่ต้องพูดแล้ว ข้ากลัวเจ้าจริงๆ หลานเซียนหยูพูดทันทีผู้บัญชาการ ไม่ต้องกังวล ข้าไม่เต็มใจที่จะระเบิดดาวเทียนหลงในตอนนี้ มันมีของดีบนดาวเทียนหลงมากมาย จริงแล้วดาวเทียนหลงเหมาะกับเรามาก มนุษย์สามารถอยู่รอดได้ เราสามารถอยู่รอดได้ที่นั่นโดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือใดๆ สภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตดีกว่าโลกของเรามาก และลมหายใจแห่งชีวิตก็มีมากขึ้น ถ้าเป็นไปได้คงจะดีที่สุด ถ้าเราสามารถยึดดาวเทียนหลงได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ มันจะเป็นสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด นั่นเป็นเรื่องของอนาคต เอาละข้าเข้าใจคำขอของเจ้าแล้ว ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อดูว่าข้าสามารถให้อนุญาตพิเศษแก่เจ้าในการกลับไปดาวแม่ของเจ้าได้หรือไม่ ข้าจะออกไปก่อนแล้วเจ้าก็กลับไปพักผ่อนได้ จากนั้นหยางชินเหอจึงเริ่มเก็บหนังสือทั้งหมดบนโต๊ะแล้วเดินออกไปหลังจากที่เก็บเสร็จ ผู้บังคับบัญชาท่านจะไปไหน หลานซินหยูมองเขาอย่างสงสัย คิดตั้นกงหยวนขนาดใหญ่เช่นนี้เป็นสมบัติล้ำค่า วางไว้ที่นี่ได้อย่างไร ข้าอยากจะมอบมันให้กับยานแม่ทันที เจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนแล้วรอข่าวจากข้า หลังจากพูดอย่างนั้นหยางจินเหอก็รีบออกไป หลานเซียนหยูรีบตะโกนตามเขาไปว่า ผู้บังคับบัญชา ตอนนี้ดาวเคราะห์หมายเลข76ถูกระเบิดแล้ว และราคาของคริสตัลกงหยวนยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งบนดาวเทียนหลง ท่านต้องพยายามหาคะแนนให้กับพวกเราให้มากขึ้น ข้ารู้ข้ารู้ หยางจินเหอจากไปโดยไม่หันกลับมามอง สิ่งเหล่านี้ที่หลานเซียนหยูนำกลับมา มีความสำคัญมาก ไม่เพียงแต่คริสตัลกงหยวนเท่านั้น หนังสือข้อมูลก็มีความสำคัญมากเช่นกัน หากถูกกำหนดให้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆ ของกาแล็กซี่ม้ามังกร คุณค่าของมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคริสตัลกงหยวน สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือหลานเซียนโหยยังคงรักษาเอกลักษณ์ทางกฎบนดาวเทียนหลง ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถกลับไปที่ดาวเทียนหลงได้ในอนาคต หลานเซียนโหยขึ้นรถบัสรับส่งไปยังที่พักของเขา ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือรอข่าว ในที่สุดพวกเขาก็กลับไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้เวลาในการฝึกฝนโดยธรรมชาติ ผลไม้นิรันดร์กลายเป็นส่วนมาตรฐานในการฝึกฝน เช่นเดียวกับน้ำจากทะเลสาบเทพสมุทร เมื่อพิจารณาว่าเขาจะสามารถกลับไปยังดาวแม่ของเขาได้เร็วๆนี้ หลานเซียนโหยจึงนำสิ่งที่ดีที่เขานำออกมาในครั้งนี้ เพื่อให้ทุกคนใช้ในการฝึกฝน แม้ว่าเขาจะกินมากแต่ผลลัพธ์ก็ดีที่สุดอย่างแน่นอน สิ่งที่หลานเซียนหยูไม่คาดคิดก็คือ การรอจะใช้เวลา2วันเต็มๆ จนกระทั่ง2วันต่อมาหยางจินเหอ ก็เรียกเขาไปที่ห้องประชุมอีกครั้ง เซนโหย เจ้าแน่ใจหรือว่าตัวตนของเจ้าบนดาวเทียนหลง สามารถถูกรักษาไว้ได้ตลอดไป หากผู้เชี่ยวชาญระดับเทพเจ้าระดับสูงบางคนบนดาวเทียนหลัวกลับมาที่ดาวเทียนหลัวเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะพบเจ้า หยานชินเหอถามหลานเซียนโหยวตรงไปตรงมาที่จุดประเด็น ไม่ควรมีปัญหากับตัวตนของข้าโดยทั่วไป ข้าสามารถรับประกันได้ แม้ว่าแทนหลงก็ไม่สามารถทราบปัญหาของเราได้ เป็นแต่ว่าเราจะได้เผชิญหน้ากัน หากนี่เป็นครั้งแรกที่เข้าสู่ดาวเทียนหลง เขาจะไม่มั่นใจขนาดนั้น เทียนหลงเป็นผู้มีพลังอำนาจ และแหล่งกำเนิดชีวิตของดาวเทียนหลง ก็ต้องเป็นสิ่งดำรงชีวิตที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ทั้งสองเสริมซึ่งกันและกันและพวกเขามีแนวโน้มที่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนใดๆบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะกับบุคคลภายนอก พวกเขาจะอ่อนไหวมากอย่างแน่นอน แม้แต่ความสามารถในการแปลงร่างของสัตว์ร้ายล่าสมบัติก็อาจไม่มีประโยชน์ แต่หลังจากประสบครั้งสุดท้ายในการแอบเข้าไปในดาวเทียนหลง ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้น มันแตกต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่างของสัตว์ร้ายล่าสมบัติหรือลมหายใจมังกรบริสุทธิ์ของเขาเอง ดาวเทียนหลงไม่สามารถปฏิเสธพวกเขาและปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนเป็นหนึ่งในตัวของพวกเขาเอง ตราบใดที่พวกเขาไม่เจอผู้มีพลังอำนาจในระดับเทพเจ้า และพวกเขาไม่ได้ไปที่เมืองเทียนหลง มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาใหญ่ใดๆที่จะเกิดขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ